สภาเกษตรกรจังหวัดตากได้สร้างการรับรู้แผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนเกษตรกรพื้นที่จังหวัดตาก ผ่าน สาม กิจกรรมได้แก่ หนึ่ง กิจกรรมเวทีสร้างการรับรู้แผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรม รับฟังความเห็นเพื่อประกอบการจัดทำรายงานผลการศึกษา และข้อเสนอเพื่อการแก้ไขปัญหา และพัฒนาเกษตรกรรมจังหวัดตาก ภายใต้โครงการขับเคลื่อนแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรม ฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ให้กับสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดตาก และเครือข่ายสภาเกษตรกรจังหวัดตาก รวม ห้าสิบ ราย สอง กิจกรรมร่วมการประชุมคณะอนุกรรมการพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์จังหวัดตาก นำเสนอแผนแม่บทให้หน่วยงานภาครัฐ พื้นที่จังหวัดตาก ได้ใช้ประโยชน์เป็นเครื่องมือกำหนดทิศทางการพัฒนาภาคเกษตรกรรมในพื้นที่ โดยมีหน่วยงานภาครัฐ สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และหน่วยงานอื่นๆ ร่วมประชุมมากกว่า ยี่สิบ หน่วยงาน สาม กิจกรรมลงพื้นที่ร่วมเวทีจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน ภายใต้โครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง จังหวัดตาก ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจัดโดยสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดตาก และเวทีการประชุมหมู่บ้าน รวมประชาชน และเกษตรกรที่ได้รับทราบแผนแม่บทผ่านกิจกรรมนี้มากกว่า สองร้อย ราย ภายหลังกระบวนการสร้างการรับรู้แผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดตาก ได้สรุปสาระสำคัญของแผนแม่บท พร้อมส่งแบบสอบถามไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานภาครัฐในพื้นที่จังหวัดตาก แปดสิบเจ็ด หน่วยงาน เพื่อสำรวจแผนงานโครงการ ด้านการเกษตรที่สอดคล้องกับแผนแม่บท จากการตอบแบบสอบถามพบว่าร้อยละแปดสิบ หน่วยงานมีแผนงาน โครงการ สอดคล้องกับแผนแม่บท ทั้งนี้ยังได้เสนอแนะแนวทางการดำเนินการแก้ไขปัญหาของเกษตรกรในพื้นที่ด้วยว่า เกษตรกรมีความต้องการพัฒนาด้านการตลาด การเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตร รวมถึงการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร ซึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยมากมีงบประมาณไม่เพียงพอในการพัฒนาศักยภาพด้านการเกษตรงบประมาณที่มีอยู่จำเป็นต้องมุ่งเน้นด้านสาธารณูปโภคพื้นฐานเป็นหลัก อีกทั้งยังพบปัญหาพื้นที่เกษตรกรรมส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ ซึ่งส่งผลต่อการใช้งบประมาณของรัฐในการพัฒนาพื้นที่ดังกล่าว สภาเกษตรกรจังหวัดตาก ได้สรุปผลการวิเคราะห์ และประมวลผลการติดตามแผนงานโครงการพัฒนาภาคเกษตรกรรม ของหน่วยงานในพื้นที่จังหวัดตาก เพื่อใช้เป็นฐานข้อมูล ประกอบการรายงานผลการดำเนินงาน และอุปสรรคการพัฒนาด้านการเกษตร ภายใต้แผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นำเรียนนายกรัฐมนตรี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อพิจารณากำหนดนโยบาย และมาตรการที่ส่งเสริมให้ภาคเกษตรกรรม เป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกร ได้อย่างมั่นคง และเป็นพลังสำคัญในการผลักดัน ต่อการสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ และสังคมของประเทศต่อไป